ไปกับพี่ทำไมอะ
เอ้าหนูเป็นคนลงมาก่อนนะพี่เมย์พี่เมย์อย่ามาแย่งกู
เอ้ยแต่พี่เป็นคนพาลงนะ
โอ้ยหมวยมาบ้านพี่นี่นี่มันนี่นี่ไม่ต้องมาแย่งกับพี่เมย์หรอก
ใช่ไหมใช่ไหมพี่ใช่ไหม
เออ
พี่เมย์มันมีคน หมายถึงพี่เมย์ระวังมันอยู่แถวบ้านพี่เมย์เลย
ไหนวะ
มันอยู่คนแถวบ้านพี่เมย์เลย
ไหน ไม่รู้
เข้าไปในบ้านหลังใหญ่มันไม่ได้ระแวงพี่เมย์จริงๆ
อะไรอะไรไม่มีหรอกโอ้ยพูดไปเลยเฮ้ยมีจริง
เห็นไหมใช่ยัง
มอบมอบมอบ
เดี๋ยว
ไหนวะ เอาตรงนี้ละ
นี่ไง หนูบอกแล้วไอ้เสื้อสีดำๆมากเห็นเชื่อยัง
โอเคเชื่อเชื่อพี่ขอโทษหมวยโอ้ยพี่เชื่อใจหมวยอยู่แล้ว
พี่ยังพูดแบบว่าไม่เชื่อเลยเลย
ไม่รู้อะพี่แต่ตอนนี้หนูคือหนูยืน
เฮ้ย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 พี่เมย์ของจริงเนี่ย พี่เมย์ของจริงอะครับคนเดียวก็โอ้โหมันกรีดเฮ้ยพี่เมย์ทำไมสุดจัด
มือโป
พี่เมย์เลือดไม่ลดเลยเหรอสุดเกินนะ
พี่เป็น
ที่ตัวนี้ที่ที่ล้มล้มพี่ล้มช่วย
ว่าแล้วทำไมโป
เอ้าเดี๋ยวไม่ใช่เมย์ล้มนี่ เป็นหมวยล้ม
โอ้รู้ มันเป็นผู้หญิง
อ้าว หมวย
พี่นั่นน่ะมันอยู่บ้านมันไม่อยู่บ้านนะพี่ระวังมันบ้านพี่เลยอ่ะ
เดี๋ยววะ
เออไอ้แบบกลางมุดอ่ะ
โอ้โหยังเจ็บ
พี่ระวัง
ช่วยด้วย
อยู่ไหน
ข้างล่างข้างล่าง
ล้มพี่โอ๊ยเจ็บ
เฮ้ยล้มจริงอ่ะไอ้วอล้มแล้วนะ
ไม่ได้ล้ม
โอ้โหหลอกกันจะชัด
เดี๋ยวจอยวอให้เดี๋ยวจอยวอให้
จ้าอย่าเสียงดัง
หลอกกันนี้ได้ไงเนี่ย ไปไหนละ
โหพี่อย่างเฟี้ยว หนูรู้สึกว่ามันแบบ
อือหือ
ล้มไหม หนูไม่บอกเป็นมวยนี่นะ
ข้างนอกก็มีครับข้างนอก นั่นแหละ
โอ้พี่ได้ยินไหมเนี่ยฮัลโหล
ได้ยินครับ
โอ้พี่พูดพี่หนูพูดก่อนตลอดเลย
ฮะอะไรอะไรพี่อะไรหมวยเป็น
พี่ให้ ก่อนตลอดเลยฮะพี่ไม่พูดพี่พูดกับหนูพี่ทำไว้
เอ้าพูดพูดอยู่ไงก็รอคนมาก่อน
โอ้พี่ไม่พูดอ่ะ
เอาขอโทษโอ้ยทำเป็นงอนไปได้หมวยเนี่ย
แน่นอน
เฮ้ยถึงถึงงอนกี่รอบพี่ก็จะงอนะ เอาบางทีก็เห็นเห็นคุยกับพี่เมย์อยู่ไม่ใช่เหรอ
ก็หนูพูดกับพี่มือก็หนูเรียกพี่พี่ไม่สอนพี่ก็ต้องพูดก่อนไหมล่ะ
อ่ะก็ต้องพูดก่อน <laughs> อะไรวะ
โอ้ยโทรศัพท์แหลกเจ๊ป่านนี้พี่หนึ่ง
แหลกแหลกตลอด
ไม่รู้ว่า
โอ้ไปแล้วไปแล้วหนึ่ง เอ้า
ผมตกแมป
เอ้า ตกแมปอะไรวะเนี่ย
จริงพี่ยอมตกแมป
มัน อ๋อมันติดบั๊กแหลกเหรอแหลกแล้วมันติดบั๊ก
ใช่มันแหลกน้ำมันติดบักพี่
ฮะ พูดพูดจะชัด พูดพูดใกล้ๆโทรศัพท์หน่อย
อ๋อพี่น่ารักจัง
เออเนี่ยพูดแบบเนี้ยแค่นี้แหละ อะไรบอกว่ากระเป๋าพี่น่ารัก
ใช่น่ารักเหมือนคนไทย น่ารักเหมือนคนไทยไทยไทย
บ้าเปล่าเขินนะ
พี่หนูขอร้องพี่อย่าชุบหนูขอร้อง
เอามาเล่นเป็นเพื่อนพี่หน่อยดี
ไม่ ใครมีไอซ์วอลบ้าง
มีดิไอวอลไม่ใช่ไอซ์วอล
เอาก็ต้องพูดบ้างไหมหน่อยจริงฮัลโหล
ไอวอลพูดใหม่พูดใหม่
ไอซ์วอล
เอา
พูดไม่ได้
หมวยบอกให้พูดไอวอล
ไอวอลก็ได้
เออเฮ้ย เชื่อฟังนะเนี่ย เด็กดีนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมีคนพี่เมย์มีคนมาช่วยหน่อยหมวยเตรียมบวกอย่าอย่าไปอย่าไปมันอยู่นี่อยู่ใกล้เลยมันอยู่ตรงข้าม เฮ้ย
ได้เวลาฮีโร่
พี่เมย์ไปก่อนเลยเหรอ
เอาหัวหนึ่งพี่เอาหัวหนึ่งพี่กด พี่อย่าไปคนเดียวอย่าไปคนเดียวมันอันตราย
กี่ตี้วะเนี่ย
มึงก็ได้เว้ย
อะไร
บริการแล้ว
พี่ จริงมันฆ่าหนูเปล่า
เดี๋ยวมันทำไมเยอะจังวะ
มันฆ่าหนูแล้วมันก็
ใครใครฆ่า
มาแล้ว
หมวยนะ
ไอ้ก็จีพี่หมี
ได้
โอ้ยพี่ไอ้ก็จีหมี
เอา
เอาไปเหรอ
มันตึงเกินไปอ่ะ เราจะไปสวนยางไม่ใช่
ไม่ไปก่อนก็ได้ไอ้เชียสละพอ
เอาเดี๋ยวหนูไปก่อนก็ได้
ไม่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 เดี๋ยวพี่ไปก่อน
ขนาดค่าขนมพี่ยังไม่เสียสละให้หนูเลย
เอ้าเถียงกันค่าขนมว่ะ
โอ้โหแค่ค่าขนมพี่มือยังไม่อันนี้เลย
โอ้ขนาด พี่เลี้ยงวัว
แล้วหนูเลี้ยงพี่เมย์มากี่ปีแล้วอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่พี่เมย์มาเช็ดหนูอะไรขนาดนั้นอ่ะ
ไม่ใช่พี่นะ
<laughs> อะไรวะ
เป็นน้องพี่เมย์นะ
เออมีคน
เออเป็นน้องนะนี่น้องนะ
เอ้า พี่
นี่แทบจะไม่ใช่น้องแล้วอะ
แค่เพียงเป็นแม่คนนึงแล้วอะ
หนูเป็นแม่คนนึงแล้ว
เดี๋ยว แสดงว่าหมวยบ่นเก่งอะดิ
ว้ายพี่เมย์อย่าพูดนะมันคือความจริง
พี่อยากไอ้ไม่ได้บอกไอ้ไอ้
ไม่ไม่หมายถึงว่าพี่เขาว่าหนูบ่นจริงใช่ไหมพี่เมย์ตอบดีๆนะ
ใช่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 
โอ้โห
<laughs> ใช่ใช่เอ้ยเชื่อเชื่อ
ใช่ใช่ใช่
ไหน
บ่นบ่นเก่งแล้วก็ด่าเก่งด้วยใช่ไหม
เออใช่ใช่ใช่พี่โอ้ใช่ใช่ใช่ไม่ใช่พี่
เชื่อ
อ๋อไม่ใช่
คุยกันเลย คุยอะไร
อ๋อ
อะไรหมวยมาคุยด้วยกันมา
ขอโทษครับขอโทษ
<laughs> ขอโทษครับหมวยหมวยอย่างเงียบดี
ใช่ไหมพี่พี่บอกหมวยหน่อยใช่ไหมพี่
เอาหายหมวยไม่คุยกับพี่อ่ะโอ้พี่เสียใจนะ
หนูก็เสียใจเหมือนกัน
เอ้าหนูเสียใจทำไม
โอ้ยโทรศัพท์เด็กตายหัวขวมันยังเถอะเดี๋ยวนี้ห้วย
โอ้ยแหลกแหลกโอ้ย แหลกทุกมือนี่ละเจ้านี่ ขอแม่ซื้อใหม่ดีขอแม่ซื้อใหม่
พอได้แล้วแหละ
อ้าวขอได้อยู่แล้วแหละก็ไปขอดิ
ไม่ใช่ ท้ออะหนูท้อกับพี่มืออ่ะพี่
พี่ ไม่ใช่ไม่ใช่กันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เมย์เล่นอะไรอีกเนี่ยโอ้ยเนาะชีวิต ชีวิตค่อยนี่ต้องมาพ่อกับพวกเจ้าเนาะ เฮ้ยแต่น้ำทะเลทำไมมันสวยจังวะ
เออใช่ใช่หลังอยู่
แต่หมวยหมวยหมวยไม่ชอบทะเลนี่
ชอบ
อ้าวหมวยไม่ชอบทะเลก็หมวยชอบแต่เขาไง ทะเลอ่ะยังมีคลื่นแต่ก็ไม่สดชื่นเท่ามีหมวยนะ
โอ้ย คำคมก็มาเนาะ
คำคมบาดใจ
ฮันแน่
พี่มันอยู่มาเป็นปีเลยพี่ไปละ
เหรอ
อุ้ยมันอยู่มาเป็น
เฮ้ย
สี่คนเลยพี่
อะไรอะไรอะ
คนมีคนถูกกัน
ไม่ไม่มันมีอยู่สี่คนมันอยู่ข้างบนอ่ะ
ไหนพี่อยากเห็น
พี่อย่าเข้าไปบวกเชื่อหนูมันมีอยู่สี่คน
พี่เมย์ช่วยหน่อยพี่เมย์มาช่วยหน่อย
มีอยู่สี่คนเมื่อกี้เต็มเต็มตาเลยพี่
ไหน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  ไหนวะ
มันอยู่ข้างบน
ข้างบนคือตรงไหนมันมีหลายบน
แต่เป็นของเลย
มันมีหลายบน
เวลาหนูบวกมันชอบแหลกกับพี่
อยู่ตรงไหนวะ
ดูดิ
มันอยู่ไหน
มันอยู่ข้างบน
ข้างบนไหน
ข้างบนก็ข้างบนอย่างเดียวมันมีหลายบนบอกแล้ว อ้าวไปแล้วไปแล้วหนึ่ง ไปแล้วหนึ่ง พี่พี่เมย์เปิดไมค์แทนหน่อยพี่เมย์
พี่พี่มีคนข้างหน้า
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงเราไปอ้อมไปทางนี้เราเข้าวงก่อน พี่เมย์เต็มเลย เฮ้ยพี่เมย์
เห็นไหมเชื่อหนูยัง
พี่เจนเย็นหนูล้ม
ได้ได้ได้ตามตามมาตามมาตามมา
เชื่อยังพี่พี่เชื่อยัง
เฮ้ย
ล้มพี่ล้ม
อ้าว พี่เหมือนเลย
ตั้งหลัก ใช่พี่ล้ม ว่าแล้วพี่ล้ม
เอ้า
อ้าว
โอ้โหเยอะเกิน
ใคร
ไม่ได้ไปโรงเรียนเพราะว่า
อืมไม่ไปโรงเรียนเพราะว่า
อะไรเพราะว่าเพราะว่าอะไรไม่รู้
เพราะว่าโควิดไง
การบ้านครูก็ทำยังไม่เสร็จงานเลยพี่
แล้วทำไมไม่รีบทำอ่ะ
มันมีเวลาเยอะอยู่ไม่เป็นไรหรอกวันจันทร์เนี่ย้
โอ เนี่ยเรามัวแต่ชะล่าใจไง
ตื่นไม่ทันแน่ๆเลยพี่
เราฟุกเอง
ตื่นไม่ทันจะตื่นไปไหนตื่นกี่โมง
ดีค่ะ
ตื่น
ตีห้าตื่นไปทำอะไรตีห้า
หุงข้าวนอนเฉยๆ
ฮะ
ทำไมตื่นไปหุงข้าวก็ตื่นนอนเฉย
ตื่นมาทำกับข้าวเหรอ
ใช่
เฮ้ยทำกับข้าวเป็นด้วยเหรอ
หนูทำไม่เป็น
อ้าว
พี่เมย์ทำเป็นพี่มาบอกว่าพี่เมย์ถูกเลย
เฮ้ยพี่เมย์เก่งจังอ่ะสอนสอนหมวยทำบ้างดิ
คนคน
<laughs> คนบอกให้มาทางนี้ไม่มาอีกอ่ะ
เอาไหมล่ะเอาไหมเอาไหมเอาไหมหัวแตกเลยนะ
เฮ้ยหัวแตกหนึ่งแล้วว่ะโคตรเก่งสองพี่น้องสู้ๆนะ
พี่ชื่ออะไรนะหนูลืม
ชื่อเบียร์ไง
เบียร์
เนี่ยหมวยไม่จำอ่ะ
เอ้า ถ้าหนูลืมหนูเป็นคนหลงหลงลืมลืมไงพี่พี่เอาเอา
แค่ เอา
พี่ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ร้องเพลงอะไรอีก ดาวมีไว้เบิง
ไอแอมมาเพลง
เห็นไหมพี่เมย์พี่เมย์ร้องได้
ใช่พี่เพลงสมัยรุ่นแม่หนู
<laughs> ต้องแบบเอาเพลงเก่าๆดี
ขอเพลงแก้มน้องนางแดงกับใครหน่อยได้ไหม นางแดงกับใครพี่ร้องให้ฟังหน่อย
ฝากดวงใจพี่ลอยล่องไปบนนภา
พออย่างพอเลย
สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง พอยัง
ไม่นั่งร้องต่อไปเรื่อยจนจะรู้
ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดตึงเพ้อลำพึงลำพันถึงแม่นวลน้อง พอยัง
เฮ้ย
<laughs> เจ็บคอแล้วเนี่ย <coughs> แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จมแทบพาสุธาดวงหรือไทยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหน วอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใครวอนให้ใจช่วยพัดหัวใจพี่ไปถึง
แล้วอิจฉา
จบแล้ว
หนูอิจฉาเสียงพี่มากเลย
นะอิจฉาเสียงพี่ทำไม
เออเสียงพี่โคตรหล่อ
เฮ้ยบ้าเปล่าเขินนะ
โอ้โหหนูเนี่ยไหมเนี่ย
มีสองตี้อ่ะหนูว่ามีสองตี้แน่
ม็อบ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 
ล้มหมดล้ม
แตกแตก
พี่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 ระวัง
เฮ้ยช่วยด้วยเยอะจัด
เพื่อนไปหาพี่แล้วหนึ่ง
เอ้ามันจะกระตุกทำไมเออ
กระตุกเหมือนกันตอน
<laughs> กระตุกกระตุกตามหมวยทำไมเนี่ย
ตกไม้มากเลย โอ้ใช่กระตุก
พี่ห้ามดู
พี่ดูพี่เมย์เลยหนู
พี่ห้ามดูลนอย่าดู
เฮ้ยพี่พี่เมย์มันอยู่ด้านหลัง
ลน
ฝากดวงใจ
พี่
อยากจะร้องเพลง
พี่แบบพูดอารมณ์เสียปะ
<laughs> ทีทีอย่างนี้เราไม่ให้ร้อง นี่นี่สวยสวยสวยจัดสวยจัดโอ้โห เอาอีกเอาอีกสวย
พี่อย่าดูพี่อย่าดูพี่
เอ้ยไม่ได้ดูไม่ได้ดูยังไม่ได้ดูเลยเนี่ยปิดตาอยู่ปิดตาอยู่ไม่เห็นไม่เห็น
โอ้พี่เมย์จะตายแล้วเนี่ย มาพี่เมย์พี่เมย์มันลงเขามันลงเขา
ยิงยิงเมยยิงพี่เมยยิงนั่นแหละสวยสวยกี่ตี้วันเนี่ยโอ้โห นั่นแหละนัวนัวจัดบอกเลยว่านัวโอ้โหยิงมันจังหวะนี้จังหวะนี้ยิงโคตรมันแต่เราตายก่อนโอ้โหเราอดมันตอนนี้
พี่เมย์
อยากตื่นมาโอ้โหอยากตื่นมายิงเหลือเกิน เอาแล้วครับโอ้โหยิงนัวจัดนัวจัดโอ้โหเสียง เอ เค นี่ดังลั่นแมป เรียบร้อยครับคนนี้เขาแหลกอยู่แล้วไม่ต้องสงสัย
ข้อสอบมันขึ้นไหนบ้างนะ
หนูไม่รู้
ไอวอตั้งโอ้โหจังหวะนี้ ข้างหน้าก็มีเฮ้ยโอ้โหเขารวยไอวอแน่เลย อู้อู้ แดงจัดแดงทั้งแมป เอาละครับพี่เมยพี่เมยค่อยๆลงไปถือเอากระโดดสิเอาโอเคลงไปแล้วก็เดินต่อวิ่งไม่ไม่เอาเอา โอเคตามใจพี่เมยแล้วกันพี่เมยเล่นไงก็อย่างนั้นแหละพี่เมยเอาตายหมอกเนี่ย
คนดี
ฉันเป็นลมแดด อย่างน้อยก็บูย่าทีมมันน่ะ โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ